ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ กับสู่วัยรุ่น Fly M อีกครั้งนะฮะ วันนี้ได้รับเกียรติเอ่อให้มาโปรโมทเซิร์ฟนะ ในการจ้างงาน ห้าหมื่น บาทนะฮะ ในการโปรโมทเซิร์ฟ TOKYO HANNYA นะฮะ กับช่อง JGG นะฮะ หายไปนานนะวันนี้รับบทเป็นลีโอนะฮะก็จะพาทัวร์เมืองนะวันนี้ เดี๋ยวเราจะ พาดูเมืองนะเมืองนี้ก็จะเป็นแบบ วานว่า แนวโรงเรียนนะ นักเรียนญี่ปุ่น เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นพวกการาดนะก็จะมีสาวเยอะแยะมากมายจีบสาวนะว่าสาวเมืองนี้ จีบง่ายไหม จะทำเสียงเป็นวัยรุ่นไฟเอ็มนะ
พี่คำแก้วกูเปิดปิงละ
สวัสดีครับ
ผมเปิดปิงพี่เลโอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เปิดปิงพี่
อ๋อ
เปิดปิงเลยโอเวอร์วัตนะ
ใครโสดใครโสดยกมือขึ้นครับ
ธรรมดาเสียงมันก็แย่อยู่แล้วนะ
วัยรุ่นไฟเอ็มครับ
พี่เลโอลืมกินน้ำมะนาว
ดูดูทวิตดิทวิต
อ๋อไม่ได้กินน้ำมะนาวเลย ไปเดี๋ยวผมจะ พาทัวร์เมือง โอ้โหรถค่อนข้างขับยากนะ อ้าวไอ้เหี้ยแล้วกูจะได้เติมมัน หาเติมน้ำมันนะ รถน้ำมันหมด ลิตรเท่าไหร่เนี่ยช่วงนี้น้ำมันแพงเนี่ย ลิตรละ กี่ดอลเนี่ยโอ้โห ผมก็ไม่ได้ cast เกมนานนะฮะ อาจจะไม่ชินงงๆนะ คือตอนนี้กลับไทยก็เลยยืมเพื่อนมา cast นะ ผมจะกลับมาทำนะเร็วๆนี้ ทำอย่างจริงจังเพราะละ ไม่ต้องเต็มถังละ ขี้เกียจรอ เดี๋ยวจะพาไปดูโรงเรียนนะ คนค่อนข้างจะรู้จักเยอะนะไอรีโอ Let's go วิ่งสองเก้าศูนย์นะ ภายในไม่กี่วิ แต่หนีตีนไม่พ้นหรอกผมว่า อืม โอ้ ถือว่าบังคับค่อนข้างยากนะอันนี้ อันนี้เหมือนจะไม่ใช่ซูซูรันนะน่าจะเป็นอีกโรงเรียน เดี๋ยวพามาดู อันนี้น่าจะเป็นโรงเรียนเฮ้ยโรงเรียนอะไรวะ เดี๋ยวผมแบบโชว์สดเลย โรงเรียนอะไรโฮเซน มา ว้าวโฮเซนยังไม่กล้าเออดิเออดิ โอ้โห ผมไม่รู้ว่าเวลาตีแล้วผมค่อนข้างมั่วนะ เหมือนมันจะมาแล้ว ให้หมดเลยอยากโดนว่ะ มีใครตึงป่ะฮะ มีใครตึงป่ะ ตึงป่ะดึงป่ะขอหนักๆเลยป่ะ เดี๋ยวผมกลับโรงเรียนอ่ะเดี๋ยวผมจะ ผมว่าเดี๋ยวผมจะมาต้องมาตีมันแล้วแหละ โรงเรียนผมอยู่นี่ฮะ อุ้ย รถมันขับค่อนข้างยากนะเอ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย เอาไว้มาตีเอาไว้เด็กมีเด็กก็มาสามารถ ตรงนี้ได้ฮะ ถ้าแบบมีสาวสามารถมาเซิร์งกันได้ตรงนี้ ตรงนี้เอาไว้เซิร์งสาวนะไม่มีอะไร เอาไว้ซ่อนเด็ก พวกโรงเรียนโฮเซนเขาจะเอาเด็กมาซ่อนแล้วก็เซิร์งกันตรงนั้นนะ ส่วนซุสุรันยังไม่เซิร์งมาก ไต่ขอบได้ปะวะ อุ้ย อ้าวรถยังตามมาว่ะเฮ้ย ผมลืมรัดเข็มขัดนะฮะ โหเลือดรถว่ะ ต้องใส่เกราะ โอ้ยไปทางไหนวะ ผมหลงทางว่ะผมไม่ได้เล่นนานอ่ะท่านผู้ชม โทษทีนะ นี่ฮะสุสุรันนะ ประตูเนี่ยจะต้อนรับผมตลอด นี่รถเก็บกันอันดับแรก <laughs> เดี๋ยวผมจะไปปั่นนะ นี่ฮะโรงเรียนสุสุรันนะค่อนข้างสวยงาม มีสระว่ายน้ำ
พี่เลียว
ว่าไงครับ
ขอแสดงความยินดีกับน้องเมลอนด้วยครับ
อันนี้อันนี้พี่เลียวหรือน้องเนี่ย
เดียวครับไม่ได้กินน้ำมะนาวนาน
<laughs>
โอ้ยอย่าต่อยฮะเจ็บ
โอเค
เอ้ยปลาคาร์ฟค่อนข้างใหญ่นะเนี่ย เอ่อ
พี่น้องพี่เลียว
นี่อยากโดนส้นตีนต้องไปตรงไหนบ้างฮะ
ไปโน่นไปโน่นนู่นนู่นไปเล่นตรงนู้นไป
โฮเซน ตึงไหมฮะ
ไปดารุมะครับไปดารุมะเลยไป
ดารุมะโอเค
เออมันได้แล้ว
ดารุมะอยู่ตรงไหนฮะ มาดิ
พี่ตัวผมยังไม่หายใสเลยพี่รอผมก่อนดิ
ก็มาดีครับ ก็มาดีครับ โอ้ยเลือดเลือด คนละที คนละที
รอไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
กระเด็น
โดน
เต้น กระเด็น หวดไปหนึ่ง
อุ้ยไอ้เหี้ยเกือบ
ตาย อืมตีตี มาละ เข้าได้เลยปะวะ น่าจะเข้าได้เลยนะ เก็บรถดีกว่า ลุย เลือดสาดไปดิ
เอาดิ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 อย่าไม่หนีไม่หนี อย่ากระจอกกระจอก
อุ้ยไอ้เหี้ย กูตาย
พี่โลพี่โล
ชุบมาชุบกูมาชุบกูมา
วิดีโอไอชุบน้องวิดีโอดิ
นี่พี่โลพี่โลอยู่
วิดีโอน้องวิดีโอ
อันนี้น้องพี่เร็วเหรอ
ใช่ครับ
จริงเหรอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออิกาโฮ
ชื่ออะไรนะ
มามาเพิ่มมาเพิ่มมาเพิ่มมา
อิกาโฮโลเปสครับ
อิกาโฮโลเปส
ใช่ครับ
อุ้ย เรียกโลเปสได้ปะ
ได้ครับ เฮ้ยลุยลุยลุย แทงกันเอง จะตายไปดิ
ตาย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 อมไปรวมอมไปรวม
สองเก้าเก้ากับเก้าสิบแปด
ยังไม่ได้ไฟอะไรเลยวะตายแล้ว โอ้ยโทษโทษครับโทษโทษ
ไหนไอ้เหี้ยไอ้ผู้หญิงหัวดำ
คนสวยหาไปไหนแล้วอ่ะ
อย่าบัฟ
โทษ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 กดผิด
อย่าพี่ถูกแล้วถูกแล้ว
เฮ้ยชุบชุบผมกดผิด
ควาย ไอ้เหี้ย
ถ้าถ้าถ้ามึงเห็นพี่ลีโอทำตัว
มีแค่นี้เหรอได้รู้มาถามหน่อยมีแค่สามตัวเหรอไอ้สัตว์
ถ้ามึงเห็นพี่ลีโอ
ตีนเหี้ย
สวยไม่อยู่โอลี
ขอตึงๆได้ป่ะโรงเรียนมึงอ่ะ ขอเยอะๆได้ป่ะ
อันนั้นน้องพี่ลีโอ
ไอ้เหี้ยแล้วทำฟอร์มมาบอกโรงเรียนกูแผ่วนู่นนั่นนี่
เออใช่
เหี้ย
แดงแจ๊ดเลยเลือดอะ
จริงจริงจริง
เลือดเหม็นเปรี้ยวอ่ะ
แล้วน้องพี่เลียวเอาสุดด้วยไง
เลือดโคตรเหม็นเปรี้ยวเลย เลยว่าเหม็นแล้วเลือดเป็นเปรี้ยวอีกว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังข้างหลังมีคนนึงข้างหลัง
อ้าวคนนึงเหรอ สวัสดีครับสุดสวย
ถอดเสื้อต่อหน้าตาด้วย
นะนะ
เออ ถอดเสื้อต่อหน้าตาด้วยเห็นอยู่แล้วไม่เห็นจะวิ่งมาเหรอเมื่อกี้ เนี่ยอ่ะ
มันต้องถึงมือ กลับและ ไม่มีอะไรละ มาผมกลับโรงเรียนละ น่าจะต้องเรียนหนังสือด้วยปะ เดี๋ยวพาไปดูที่เรียนหนังสือนะ แล้วโรงเรียนผมไปทางไหนวะเนี่ย เนี่ยโรงเรียนแต่ว่า พาเข้ามาหาดูนะ เนี่ยรีวิวโรงเรียนกันหน่อยแล้วกันก่อนจะจากกันนี้เป็นเตียงพยาบาลนะ เราสามารถนอนได้ถ้าเลือดเราไม่เต็มแต่ผมจะทุบให้หมดอืมไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องรักษาแล้วนะ อืม ทำลายฮะทำลาย นี่เป็นวีลแชร์พวกพิการนะฮะถ้าใครพิการต้องนั่งตรงนี้ นี่เตียงนอนพวกแบบ ไม่มีพวก ชุบอะเออ โรงเรียนค่อนข้างดีนะฮะค่าเทอมก็ไม่รู้เท่าไหร่ ค่าเทอมค่อนข้างแพงนะ แต่ว่าผมได้โควต้าเรียนฟรีนะ อันนี้เป็นที่อะไรวะ ไม่มีแคชเชียร์อันนี้เป็นพวกซื้อของนะ เออบัตรโอนลงโอนรถผ้าเช็ดรถรถแล้วก็เกาะ เนี่ย อันนี้เหมือนจะเป็นพวกแบบ ตู้เซฟนะเอาไว้เรียน โอ้ผมก็มีค่อนข้างเยอะนะ เออ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นเอง นาย นาย
อะไรนะ
เราหล่อปะ
อะไรนะ
เราหล่อปะ
ลอย
เออเสียงเราหล่ออยู่เหรอ สวัสดีครับ
ฮะ
หัวนมนายไม่ดำนะ นี่จะเป็นโต๊ะคราฟอาวุธทั่วไปนะ ไม่รู้ต้องใช้อะไรนะแบบสเก็ตบอร์ดเนี่ย ไม่รู้ใช้ทองแดงยี่สิบนะสเก็ตบอร์ดก็น่าจะมีละ โต๊ะคราฟอาวุธนี่ห้องเรียนก็จะประมาณนี้นะฮะ ห้องเรียนประมาณนี้ อันนี้ห้องอะไรเนี่ย นี่ห้องธรรมดาไม่มีอะไร โอเคฮะ แบบคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะสำหรับเอ่อเซิร์ฟ TOKYO HANNYA ละใครที่สนใจก็ลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปนะ เข้ามาเล่นกันได้นะมีปลาคาร์ฟให้ชมแต่ว่า ปลาเหมือนจะเป็นกระจกรองแหละ เออลงไปไม่ได้ แค่นี้ฮะ ใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ละแล้วเจอกันคลิปหน้านะ นี้ลาตัวไปก่อนผมก็จะกลับมา คลาสเกมจริงจังแล้วนะฮะ โอเคเจอกันบ๊ายบาย
Como se llama?